มาเด้อพี่น้องเด้อประเทศนี้มาเบิ่งนำกันนะพี่น้องครับ โชคดีพ่อแม่เราทายแตงง่วนะมื้อนี้มีควายมา ห้าตัวเดี๋ยวจะเบิ่งควายครับพี่น้องทั้งบ้าน ห้า ห้าตัว
อยู่แม่นบอกควายสามตัว รถเข้าไปบ่
ของไผล่ะควายเนี่ย ของผู้ใดบ่ เอาเอาง่วก่อน แม่ใหญ่ก่อนเอา โอ้เป็นตอนอยู่ ได้เลยเฮ้ย ได้แล้วบ่ ได้ตัวเดียว ของผู้ใดน้อนี่บัฟฟาโลนี่ไหม ของไผเลย ใส่ล่ะพ่อใหญ่หน่อย เนี่ยสีไปสีมาอยู่สิขายบ่นี่ ใส่ล่ะ ถอนได้ถอนแล้วบ่นี่
ถอนแล้ว
จะเอามาจากตัวควายมานี่
กล้วย
บัฟฟาโล
บ่ได้เอามาที่อยู่นี่สามตัวเอางัวมาที่ที่หาตัว
ใส่ล่ะ
เหลือตัวเดียวถึงงัว
โอ้เจ้าคือเอาของดีมาใส่
เออ
เขาให้ราคาเราพอเอ้ย
ฮะ
เขาให้ราคายังนี่
ก็ให้อยู่ให้หมื่นแปดพันห้า
ตัวนี้ตัวผู้นี่บ่
แมน แมน
หมื่นแปดพันห้า
เออ
แต่บักนั้นบักน้อยเท่าใด
บักน้อยเก้าพัน น้อยพูดตัวนี้ หมื่นพัน นี่แม่นี่
อีปุ่นเก้าพันเนาะ
อืม
ตัวนี้ตัวนี้หมื่นหมื่นพันเนาะ เอาอะไรราคาก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวสิสงบสรุปสรุป
สองหมื่น
ตัวนี้แหละพอเอ้ย
สองหมื่นสี่
แม่ลูกบ่
สามหมื่น สามหมื่นสามหมื่นสอง
ตัวใดอ่ะ
ทั้งเบิดนี่
ใช้สามหมื่นสองใช่
สามตัวนี่
สามตัวนี่สามหมื่นสองอ้าวโอเคหูหูราคาแล้ว
อืม
สามหมื่นสอง สามหมื่นสองแล้วคู่นี่แหละแม่นบ่
แมน
เท่าไหร่คู่นี่ตัวนี้
ตัวไหน
นี่คู่นี่
คู่นี้ของเพิ่นเด้อ
ขายไปเนาะ ชุดนี้สามหมื่นสองพี่น้องครับเอาเบิ่งกันเด้อ เมาเมาแพ็กเกจเลย พี่น้องทั้งบ้านไว้ไทยควายพอแล้วครับสามห้าโต สามหมื่นสอง โอ้หมอนี่มันดังดังดังแวงไปหน่อยหนึ่งนะเนาะดังแวงกว่านะ สามหมื่นสองมื่อนี่
เมื่อนี่
แม่น สามสิบสองคูณ
บ่ได้หรอกขึ้นมันแปดพันกว่าแล้ว
สามสิบสองแล้วชุดนี้ล่ะบุบุหูเนาะ มีเลขโทรศัพท์ป่ะเขาถามอยู่ มีเบอร์ว่าเอาใส่มาที่ไหนมันถือเด้ เขาโทรมาขายเด้สามหมื่นสองเนี่ยเขาถามมานี่นี่นี่ตั้งตั้งฉากเขาถามมาว่า ขายสามหมื่นได้บ่เขาถามวันนี้สามหมื่นได้บ่
สามหมื่น
ได้บ่
ดูว่าสามหมื่นขาดขาดขึ้นสามหมื่นสองขาดขึ้นเนี่ย
ขาดขาดหลาย เอาใส่ใส่เลขมาก่อนโทรศัพท์มาก่อน
เออ
อันอีอีอีแม่ห้างนั่นแม่งวดแม่งวดตัวนี้เอางวดตัวนี้เขา
งงแล้วงงโทรศัพท์เราบ่ทันไหนเลยพี่น้องโทรศัพท์จะมาก่อน
ฮะ
ศูนย์เท่าใด
คือบอกเงินแม่งวดตัวนี้มานำ
ก็บอกให้เอาเงินมาอยู่
มันอยู่ใส่บัดนี้
ว่าแล้วแล้วว่าแต่
โอ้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 เอาเอา
อย่าบุกด้วยกัน
นี่เลข
ราคาเป็นเท่าไหร่รายเลขให้แน่นี่
สามหมื่นสองของสามหมื่นเราบ่ขายแล้ววะ
บ่ไรบ่ไรดอกบ่ได้ เบิ่งตัวไผตัวมันคู่มันจะเขาบอกไปทีละ
พวกมันพอได้อยู่แล้ววะตัว บอแล้วเหมาเร่วมเลย
สองสาม
เออเหมาร่วมโลด
เขาว่า
คู่นั่นคู่ใส่คู่จะซื้อก่อน
ขึ้นมัน คู่นี้ครับนั่น
สองหมื่นห้าคู่นี่ดิจะซื้อนั่น
สองหมื่นห้าคู่เออ มันไล่เลขพอถือ คู่นี้สองหมื่นห้าตัวนั้นหมื่นเอ็ด
เอาโลดเปลืองเงินนี้แม่นั่นมาทีละ
เออสองหมื่นห้าตัวนั้นหมื่นเอ็ด
เอาแล้วเอาแล้ว
เลขโทรศัพท์มากันโทรศัพท์มา
ตัวนั้นของนั้นมันท่านออก
ศูนย์
ศูนย์หกสอง
ไป
ศูนย์หกสอง
หกสองเก้า
เอามาตัวไหน
หกสองเก้า
แม่นี่
แปดหนึ่งสามแปด
แปดหนึ่งสามแปดโทรมาถามเอาพี่น้องครับผม
อ่า
ถูกต้องพอก็จำไปพันหนึ่ง
มาต่อกันเอง คู่นี่สองเท่าไหร่ก่อน
สาม สามเท่าไหร่ก็
เอาใส่กันไว้
สามหมื่นสอง
ตัวไปตัวมันมันยังไง
แต่ว่ามองมองขายสามหมื่นเราบ่ขายเนาะ
ตัวหมื่นสิบเจ็ดร้อย
สองหมื่นห้า
เนี่ย
สองหมื่นห้า
โอ้ย
สามหมื่นสามหมื่นห้า
บ่ได้เฮ็ด
สามหมื่นหก
สามหมื่นหก
จำเงิน
อ่าขึ้นมัน
เนี่ยเอา โทรมาหาพี่น้องโทรมาเอาเองพี่น้องเด้อผมบ่บ่ บ่รับเป็นประกันได้ว่า สิต่อได้บ่ได้ตัวนี้บ่ฮู้เจ้าของบ่อยู่ ควายก็มีอยู่พี่น้องครับผม พี่เขาให้เขาให้ราคาแล้วพี่น้องเขาให้ราคาแล้ว
เอาลงเมื่อสิไปซื้ออยู่บ้าน
เขาให้ราคาแล้วตัวนี้เออ
ง่วงแกเมื่อบ่เบิด
อ๋อตัวแม่นี่พี่น้องตัวแม่ตัวแม่ ตัวนี้กับตัวผู้ตัวน้อยตัวผู้นี่กับแม่แม่ลูกลูกแม่แม่มันขึ้นแล้วเนี่ยมันโค้มลูกมันเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยบักนี่บักเถิก เอ้า ต้นนั้นขึ้นแล้วต้นน้อยอ่ะ เอา ไป ยังเบิ่งกันพี่น้องครับ เอาพี่น้อง เออ สองหมื่นสองทีมงานห้อยเอาเด้อพี่น้องสองหมื่นสองเศร้าสองพี่น้องไผหางัวเลี้ยงอยู่เด้อ สองหมื่นสองแม่ลูกลูกแม่ ลูกนี่แบบ เต็มที่ก็ประมาณ มันได้ถึงเจ็ดเจ็ด หก หกเดือนเนี่ยบ่ หกเดือนกว่าเนี่ยบ่หกเดือนเนาะ ลูกหกเดือนกว่า แม่เป็นงัวไทยกลางเด้อพี่น้องเอ้ยไทยหน่อยเนาะ ไทยหน่อยเนาะเอิ้นไทยหน่อยเนาะ ไทยหน่อย งัวหน่อยแล้วมันลูกกระทบมาแล้วเนาะกระทบมาแล้วเนาะ กระทบมาแล้ว เศร้าสอง โอ้ลูกเขาดีเว้ย ลูกนี่อาจจะเป็นสามหนึ่งนะพี่น้องเด้อบ่บ่บ่ฟันธงเนี่ยเพราะว่าคือสิใบหลอดบ่มี ลูกสามหนึ่งเอา เศร้าสองพ่อเสี่ยงอยู่พี่น้องครับตัวนี้ อ้วนลามดีพี่น้องมันสั่นมันใหญ่มันอ้วนน่ะ เออทีมงานเสียจิ๋ว เสียจิ๋วเสียจิ๋วจากอุบลเอาเบิ่งเอาไป ขอเบอร์มา ใส่เบอร์มาลูกพี่เอ้ยโทรศัพท์มาสองตัวนั้น
มุ้ยเบอร์พี่เอามานี่ละ
มาเอาอีกเนาะเศร้าสองพี่น้องเออตัวนี้เด้อ ตัวนี้เศร้าสองงามพี่น้องครับ เสียจิ๋วเสียจิ๋ว พี่ง่วนแล้วมาหลายตัวอุ้ยบักฮานี่ ตัวนี้งามพี่น้องมาเอาเด้อ เศร้าสองเศร้าสอง มากลูกมันตัวนี้วะเนื้อยนยนยนสีเลี้ยงลูกลูกเก่งเลยพี่น้องเด้อ ไปไป ตัวนี้ขายไปแล้วนี่ขีดกากบาท โอ้ ง่วยเบิ่มเด้อ เบิ่มสำโรงทาบ
อยากขายมากๆตัว
จะขายมากตัวนี้สองโตเนาะผู้ดายื่นเฮียงกันหลับสาบอยู่เลย
รายละสิบห้าร้อย
สิบห้าสิบห้าร้อยเด้อ สิบห้าร้อยพี่น้องเครื่องชมพู่ เครื่องอม เครื่องอม อ่าเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับ ลามลามเลยเนาะ บักบักเหย้าเลยเนาะ
เงา
เหย้า อ่านสองหน้าอ้าย
นะ
อ่านสองหน้าเนาะ
อ่านในสองหนาครับคุณก็ได้
สองหน้าเลยพี่น้อง คุณก็ได้
เลี้ยงเอาลูกก็ได้
เลี้ยงเอาลูกก็เป็นเนี่ย เอาพี่น้องเออแต่ว่าเหย้า ตัวนี้มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วของเขาบังหนึ่งตัวหลังก็มีลูกมาสองตัวแล้ว
แมน ตอนลูกสอง
นะ <laughs> เขาเบิ่งถามว่าเอ้าโชคดีกูหูว่ามันออกเบิ่งเขามันโลด
แมน
อ่านเขาล่ะ โอ้แสดงว่าเป็นพิษ ผู้รู้งัวตัวทำไมเอ้าก็เบิ่งก็เบิ่งเฮาอุ้ยผู้ใดหูเด้แต่มึงก็เบิ่งเบิ่งมันมันตัวบ่ได้นะนี่เนาะ
แมนแมนแมน ตัวกันบ่ได้ดอก
ตัวบ่ได้อ่าต้นนั้นลูกสองตัวนี้ลูกหนึ่ง สิบห้าร้อยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
งัวเลี้ยงก็ได้สูงเมตรสี่สิบบวกบวกสี่สิบไปปลายๆเนาะอ้ายเนาะ
แมน
เหลือเท่านี้
เหลือเท่านี้
โอ้เอามาจากตัวมาเนี่ย
มาหา
มานที่มานี่
น้อยๆเมียบ่ได้หมาว่าเฮา
เมียเมียบ่ดาล่ะกลับบ้านนะ เมียบ่ดามามาเฮาเลยเนาะไปอ้ายใส่เว้ยมาเร็วโทรศัพท์มาก่อน
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
สองหนึ่งเก้าสอง
สองหนึ่งเก้าสอง
ทีมงานสำรองทาบ
ผมยังไม่ ผมสลงท่าผมยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ไปยัง
สามมือ
โอ้ไทยบ่ได้ไปไทยบ่ค่อยแตกอยู่
แจกอยู่ไหม
เขาก็ว่าอยู่เลย กินคนใต้
คนใต้บ่ ว่าแล้วอยู่ไสอยู่
ใต้ขาขอขาขาดบ่ได้เบิ่ง
อยู่อยู่บ้านไหน
บางทีบ่ได้เบิ่งนี่เขาเว้ากันเต็ม
ผมบอกแล้วมันจะมีมี อ๋อพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยง ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่ แม่แม่นี่
หนองเวลาดึงแล้วมัน
จักสิว่าจังไดพี่น้องครับน้ำลางมี แม่นี่เจ้าของคือสิบ่แหบ่ให้กินหญ้าเนาะ
อืมมันอึดอยากมันอึดอยาก
อึดหญ้าครับ ลูกกินนม เอา หมื่นสี่พัน มันห้องหมื่นสี่พันแต่ว่ากันซื้อก็ซื้อก็ซื้อลูกแล้ว ลูก
ของก็ตลาด
ลูกสีบัวที่เท่า
ก็ได้คือกัน
เอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งกันเด้อแม่โอ้แม่เราก็ แม่เราก็เป็นโค้งอะไรเนาะ <laughs> อุ้ย จังไดจังเลี้ยงผู้เฒ่าจังไดเลี้ยงเลี้ยงบ่ให้กินหญ้าเด้เนาะ
อืมจะคอยกินอยู่ยามมันอืด
ให้กินหญ้าอยู่แต่มันบ่ย่ำเนาะ
เออมันมันแรงมันแรง
หมื่นสี่พันแท้ๆบ่
เออ
เอาคันมองขายนี่เท่าไหร่เอามองขายเลย
มันขายกันสามพันหาก็ได้อยู่
สิบห้าเนาะลงมาหาร้อยเนาะ
อืม
เอาเหรียญมาก่อนเหรียญมาก่อน
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง มันทองหมื่นสี่พันแต่มองขายสิบสามห้าร้อยเอาเบิ่งกับพี่น้อง เออแต่ว่าลูกเราก็ดีเนาะ
ลูกมันดี
ลูกมันลามดีเนาะ
มันลามดีแม่ก็ดี
ลามดีแต่แม่เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงเท่านั้นล่ะ
ขาดน้ำเลี้ยงเครื่องดำเครื่องดำ
เครื่องทำบ่เอา
อืม แม่เครื่องดำ
โอ้จังได๋ผู้เฒ่าจังเออแม่นเครื่องดำพี่น้องครับ จังได๋จังเลี้ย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 งงัวจังได๋จังให้มันจอยเนาะ
เออนึกว่า
พี่น้องเออผมบอกพี่น้องเด้ออย่าเลี้ยงงัวอย่าให้มันจอยหลายพี่น้องครับเมื่อกี้ล่ะ
พวกข้างคอก
งัวขังคอก ถ้าเลี้ยงจอยหลายเพราะมันมันตลาดน่ะมันมันบอกว่าได้เด้เพราะว่าเขาตีเอาเนาะ
อืม
ในห้างเขาตีเอาเด้เออมันจอยโพดน่ะ
บ่มีสบ่มีสอน
อืม สิบสี่ ห้องก็ได้คือสิบสามห้าร้อยเอ้า โทรมาเบอร์เบอร์เมื่อกี้พี่น้องครับผม โชคดีทายหลากหลายงัวได้บนในทายเฉพาะงัวงัวงามเนี่ยทายสารสารพัดงัวน่ะ
แม่น
คนเบิ่งของช่องผมหลายๆเลย
ถูกต้องถูกต้อง
บ่แม่นจะทายแต่งัวงามงัวงามเขาก็เบิ่งงัวงามที่คนคนเบิ่งอย่างงัวงัวแบบนี้เขาก็เบิ่งแบบนี้เห็นบ่
แม่น
เอ้าบ่แม่นเขาสิทายเฉพาะงัว
ถูก
นี่ทายทำมาปีงัวขึ้น
เจ้าเข้าใจเจ้าเข้าใจ
ผมเข้าใจเด้
แม่นแม่น
ผมบ่แม่นทายเอางัวงามอย่างเดียวดอกงัวแบบนี้ก็ทายให้พี่น้องทางบ้านราคาเปรียบเทียบ
เออ เออ
เออพี่น้องเด้อสิบ สิบสี่เพิ่นห้องสิบสี่แต่ว่าหม่องขายคือสิบสามห้าร้อยต่อกันเอา โอ้เอาไปใส่เอาไปใส่ห้ำเนาะทางกระสอบอ้วนเลยเด้ <laughs> เนาะ
โอ้ยสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่ได้ตัวว่าเองจริง
<laughs> ซื้อไปแล้วไปใส่ห้ำเลยพี่น้องแม่มันอ้วนตึงเลยเนี่ยพวกโค้งมันดีเนาะโค้งมันใหญ่
อืมมันนมลูกสองตัว
อ่าโอเคโอเคครับผมลูกสองโตเขาสองบัง แม่ลูกลูกผู้ ทันล่องทันล่อง โอ้แม่สักยันเต็มโตเลยว่ะ โอ้เล็บละเงื้องเนี่ยพ่อใหญ่คือบ่ตัดเล็บให้เพิ่นแหน่ เท่าใดห้องไว้เท่าใดห้องเท่าใด
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อยแม่ลูกลูกผู้ ลูก
เอ๊ะ
เอ้ยลูกมันลูกลูกมันคือบ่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 เป็นเนาะ แม่เป็นเป็นเป็นตุ่มหน่อยหนึงพี่น้องเด้อหมื่นสิบห้าร้อยไอ้ทีมงานไอ้ หนุ่มเมืองสร้างสุรินทร์ มันน้ำท่วมพี่น้องโอ้เอาหมื่นสิบห้าร้อยพ่ออยู่พี่น้องครับ ลูกมันสูงดีเนาะมันลามดีเด้เนี่ย ลูกมันสูงดีเนาะ อ้ายเนาะ เอา บอกอะไรบ่ได้เจ็บคอพี่น้องใส่เบอร์มาเลย ศูนย์ เบอร์เดียวกันกับเมื่อกี้บ่
นั่นตัวหนึ่งบ่
ใส่อีกตัวหนึ่งบ่ ตัวนี้เท่าไหร่อ้าย
เอา สามพันหมื่นสามพัน
ตัวนี้เท่าไหร่ก็ ตัวนี้หมื่นสามพันเด้อ ตัวนี้ไซส์ โอ้โค้งว่ะตัวนี้ว่ะ หมื่นสามพันตัวนี้ เล็บแข้งเล็บขาหน้าตา ง่วงง่วงยินคออีกแล้วนี่ ง่วงยินคอเบิ่งไงพี่น้องเล็บมันสิออก ออกเงื้องๆเนี่ยมันอยู่ในปูนนะ เขา บ่เคยมีลูกเพราะว่าเบิ่งเขาน่ะบ่มีลูกบ่มีบังจักบังเลย ตัวบ่ได้พี่น้องครับนี่ เบิ่งเขาเด้อพี่น้องเด้อบ่บ่เคยมีลูกมันสิเป็นอันนี้เด้เบิ่งเขา บ่มีลูกเด้นี่ หมื่นสามพัน มาเอาไปเอาเบอร์มาก็ได้เอาเหรียญมากันเร็วศูนย์เก้าสี่
ศูนย์แปดสี่
เอาไหมเอาไหม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
สามห้าหกสาม
สามห้าหกสาม
ของหนุ่มเมืองซ่า
หนุ่มเมืองสร้าง
ให้กูแทงเลยให้กูแทง
เป็นยังเฮ้ยนะ เป็นยังเฮ้ยเลย มื้อนี้ผมมาถ่ายสนามนะพี่น้องครับ งัวราคางัวอาการรอแหล่เลยพี่น้องเด้อราคางัวบ่ค่อยขยับเขยื้อน มาเบิ่ง นี่ก็นี่ก็บ่ทันมีคนได้ซื้อเด้พี่น้องครับเนี่ย ถือตัวละประมาณ หมื่นต้นๆน่ะหมื่นโพๆ พี่น้องทางบ้านก็อย่าอย่าอย่าพยายามไปห้องราคามันหลายเด้พี่น้องเพราะว่าผม ในห้อยเพิ่นมาขายบ่ได้ เบิ่งแต่ตัวบักซ้ำสร้างอยู่น่ะ ตัวนี้ก็แบบ เพิ่นห้องไว้ หมื่นหมื่นหมื่นสี่น่ะ หมื่นสี่มันก็ บ่ได้พี่น้องครับเอา บ่ผ่านบ่ผ่าน มื้อนี้ราคาบ่ผ่านพี่น้องครับ อย่าขายอย่าขายหลายได้พี่น้องนี่งัวไทยจังซี่ งัวไทย นี่ก็นี่ก็ประมาณสามพันกว่านี่สามพันห้า โอ้ เบิ่งแม่ลูกตัวนี้เด้อ แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้ เบิ่งแม่แม่ไทยนี่ แม่ไทยตัวนี้เท่าไหร่วะเนี่ยวะ โอ้ ตัวนี้งามอยู่วะ แม่ไทยตัวนี้เด้อพี่น้องครับเดี๋ยวเจ้าของมาอยู่เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ มื้อนี้บ่ผ่านพี่น้องครับราคาบ่ผ่านได้มื้อนี้ มีแต่มีแต่คนมามาซื้อมีแต่ต่อลงต่อลงแต่ว่าพี่น้องทางบ้านนี่อย่าไปขายแห้งแพงหลายมันซื้อบ่ได้ เออ
แม่ลูกครับแม่ลูกครับ
มา หาอยู่มื้อนี้มามาเข้ามา
แม่ลูกครับ
โอ้ราคามื้อนี้บ่ผ่านเลยมื้อนี้เนาะ บ่ผ่านเลยเอา
แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้
ลูกแดงแป๊ดเลยครับ
แดกแป้นเลยแม่ไทยไทยไทยน้อย นี่พี่น้องงามบ่พอเจ้าของเราลูกทรงดี เปิดเท่าไหร่เฮ้ย
หมื่นสิบห้าร้อยครับ
หมื่นสิบห้าร้อยบางทีล่ะ จังไดจังออกลูกมางามเบ่งลูกออกมาสีแดงนะงามเลยพี่น้องงัวเลี้ยงตัวนี้ งัวเลี้ยงซื้อตัวนี้ไปไว้บ่ขาดทุนพี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้ราคามันไปอีกแบบหนึ่งว่ะ ไปอีกแบบหนึ่งเป็นตะพึดตะพือเลยตอนนี้เอ้า ไปตะพึดตะพือเลยพี่น้องมึงติล่ะผมผมผมอยู่ตลาดงัวผมก็ต้องบอกความจริงเนี่ยบ่แม่นเพราะสิว่ามันบ่ได้ราคาบ่ได้พี่น้องครับพี่น้องทางบ้านก็จะไป เวลาไป เวลาในห้อยไปซื้องัวอย่าห้องแพงเนาะ
นี่มันถึก
บ่ได้มันถูกติล่ะหมื่นสิบห้าร้อยมึงติล่ะ
แม่ลูกลูกตัวแม่สั
แม่ลูกลูกแม่
งาม
งามแดมเยี่ยมๆหน่อย
แดงแป๊ดเลยลูก
บุญ เอาเบิ่งกันนะพี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงได้ ตัวเตี้ยรับโทรศัพท์เด้เดี๋ยวเฮาสิสิยิงยิงทาง Facebook ให้นะ โอ้ยพ่อเอ้ยเครื่องดำแม่ลูกจังได๋จะงามแท้
งามยังวะ
มันแม่ลูกกันแท้บ่เฮ้ย
แท้ครับประกัน เขาจะกินนมแล้ว
บ่
เออจากไงเห็นเพิ่นกินนมมองหันเพิ่นกินนม
บ่เอาพี่น้องไป นมแม่ก็สวยพี่น้องครับ
เบิ่งเจ้า ปล่อยไว้เนี่ย
นมแม่ลูกลูกแม่ พูดเงี้ยออกเป็นเงี้ยเป็นน้ำ หมื่นสิบห้าร้อยเอาเลขมาเลยเลขมา
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกสี่แปด
หกสี่แปด
เจ็ดเก้าห้าหกครับ
เจ็ดเก้าห้าหก
ราคาตลาดเลย
ราคาตลาดพี่น้องราคาการส่งกันอย่างนี้ก็คุยกันคุยกับเจ้าของงัวได้พี่น้องบ่หาโทรเจ้าของช่องเด้ โทรหาเบอร์เมื่อกี้เนี่ยหมื่นสิบห้าร้อยราคานี่ สวยๆกินหญ้าเป็นเออแม่ลูกอยู่มันกินหญ้านำกันได้อยู่ เบิดลูกมันงามเนาะเฮ้ยเนาะ
ครับ
โอ้แล้วมื้อนี้ราคาบ่ผ่านว่ะ บ่ผ่าน บ่ผ่านเลยมื้อนี้ผมบอกเลยว่าผ่านมีแต่คนแบบส่ายหัวตึกๆเลย ทำจัง
ถูกยังกะเกลือ
โอ้พี่น้องทางบ้านเวลานายฮ้อยไปซื้อจะจะห้องหลายเนาะ
เออ
อย่าเด็ดขาดเลยพี่น้องเพราะว่าถ้ามันเจ้าจะได้ราคาแพงจะเอามาขายเองโลด
เออ
ไหนสิค่าขนส่งไหนสิค่าเคลื่อนไหวไหนสิค่าอีกสารพัดอย่างเนี่ย
ค่าซื้อบ่ออีกอ่ะ
เต้าเต้าอีต้นนายฮ้อยเนี่ยเดี๋ยวสิบ่มีนายฮ้อยมาขายง่วยบนเท่าไดล่ะพ่อไอ้ตัวนี้
สามพันสองเนี่ย ห้าร้อยบาท
เบิ่งที่ละงัว สามพัน พี่น้องเอ้ย
สามพันสองไป สามพันสอง สามพันสอง
เฮ้ย ให้เขาเท่าไหร่
สามพันสอง
สามพันสอง
สองร้อยไป
สามพันสอง
สองร้อย
นี่ในห้างทั้งภาคภาคกลางมาซื้อ
ไป ไม่ต้องทำใบใจเลยไป ยังบ่าวดิ
เฮ้ยมึงก็ให้
เอากลับไปบ้านเกี่ยวหญ้าอีก วัวมีตังเกี่ยวได้นี่ปล่อยมันกินหญ้ากินข้าวใครก็กินแล้ว
ได้กี่ตัวแล้ววะ ได้กี่ตัวแล้ว
ได้เต็ม เต็มแล้ว
ผมได้สี่สิบแปดตัว
เอาตัวนี้มาช่วยเขาหน่อยมามานี่มามานี่มานี่มามึงมานี่เอาตัวนี้ซื้อช่วยเขาหน่อยเท่าไหร่นะเอาเท่าไหร่เนี่ย
ได้หีสองตัว
โอ้
ไหนไหนตัวไหนไหนหีน่ะ
เดี๋ยว
หีสองตัว เอาตัวนี้ช่วยเขาเท่าไหร่เอามานี่ก่อนนี่
สามพันสอง
สามพันสองพ่อ
ไม่มีใครซื้อถึงผมแล้วเนี่ยสามพันสองอะ
พ่อขายเท่าไหร่เอาไว้ว่าเกี่ยวหญ้าอีกเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ ฮะ เสียเท่าไหร่ เพิ่มไปอีก
ไม่เพิ่ม
ร้อยหนึ่งสามพันสาม
มีแต่
สามพันสามขายไหม
มีแต่เขาให้รอดสามพัน
เอามาด้วยกันกับให้รอดนะเนาะ
ไม่ได้มาด้วยกัน
สามพันสามขายไหมเนี่ยพ่อเอ้ย สามพันสามเพิ่มให้อีกร้อยหนึ่งเว้ยบัตรทำเองเนี่ย
สามพันสอง
บัตรทำเองเนี่ย ขายเอาไว้ทำไมนะเดี๋ยวมันเขาจะเดินทางไปไปไอ้เพชรบุรีนะท่ายางนี่น้องเขาซื้อเนี่ย
ไม่ สามพันสอง
เพิ่มอีกไปร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
สองร้อย
พ่อเอ้ยอย่าเอาไว้นะขายไปเถอะพ่อเจ้าไปเจ้าไปเกี่ยวหญ้าอีกกำไรหน่อยหนึ่งสั่งมันพ่อเอ้ย ขายขายขายมากูต่อให้มึงแล้ว
เอา
คิดคิดคิด
ไม่ขาย
ไม่ขายใช่ไหม
สี่ร้อยอ่ะ
เอา
พูดทีมงานกูเพชรบุรีท่ายาง ขายที่ละสี่ร้อย สี่ร้อยก็ขายที่ละ
ขายสี่ร้อย
สามพัน เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
จะเอาละพี่จะเอาละ
เขาขายแล้ว
ให้พี่เบิร์ดไปถ้าแกเขาไม่ได้บัว
ขายสี่ร้อยไป
ไปสี่ร้อย
สี่ร้อยสี่ร้อยมาจับไป จบ
สองร้อยสองร้อย
ขายไปก่อนนะ เสื้อไอ้นี่ ช่วยเขาไปนะเพราะทีมงานด้วยกันนะ
ไปไม่ได้ค่ารถอีก ค่ารถอีกตัวละพันเนี่ยมันจะไปรอดยังไง
มันต้นน้อยมันใหญ่ได้อยู่มันใหญ่ได้อยู่
ทำไมจะไม่เอา ค่ารถอีกตัวละพันเนี่ย มันจะไปยังไงโอ้ไม่มีหรอกไม่เอาอ่ะ
เอาบ่ขายกับสั่ง เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
โอ้ สามพันสอง
สามสิบสองพ่อเอ้ย ไปแล้วจูงหนีไปแล้วเอาไป ย่างไปที่ละสามพันสี่ป่ะ
มีแต่คนมีแต่คนต่อรอดสามพันผมให้สามพันสองเขาร้องสามพันห้าต่อสามพันสอง
ทีมงาน เท่าไหร่
เอาเบิดแม่เบิดลูกนะหมื่นสองพันห้าเนี่ยยังวะ
หมื่นสองพันห้าว่ะ
โอ้มันคือรูปหลายแท้
หมื่นสองพันห้า
ลูกมันหกพัน
นี่ง่วง่วเท่านี้พี่น้องเด้อพี่น้องทางบ้านก็จะไปขายแพงหลายซื้อมาพี่ในในห้างในห้อยเพิ่นมันต่อบ่ได้เนาะ
เห็นว่าเพิ่นให้แม่กับลูกเพิ่นให้แปดพันเฮ็ดจังไดเอา
โอ้ซอนี่เนี่ยเขาให้แปดพันเพิ่นห้องหมื่นสองพันห้าพอได้ค่าน้ำมันรถพอไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแน่ เอาพี่น้องเอ้ย โมเมนต์ผมเว้าเว้าตรงๆนี่แหละพี่น้องครับใช่ละเฮ้ยโชค มา โอ้ มา เหลือตัวเดียวเนาะ
เหลือหกพันห้าครับ
เดี๋ยวจะลงให้ตัวนี้เลย
แม่สาวหมื่นสี่
ง้อยเลี้ยงพี่น้องเด้อแม่สาวหมื่นสี่สาวตัวนั้นหมื่นสี่ลูกตัวใดเฮ้ย ตัวนี้เท่าใดเนี่ย
ตัวนี้
หกพันหาซื้อซื้องัวเลี้ยงเลี้ยงลูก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 เลี้ยงเด้อพี่น้องครับ คนละแม่คนละลูกเด้ สวยๆ ใส่ดีๆ
จับได้ลูกได้ครับ
ไปลูกไป หกพันเอ้าตัวนี้งามว่ะ เออตัวนี้เนี่ยมึงสิได้ขายแท้แล้ววะ เตรียมเตรียมเตรียมทรงน้ำรางดีน้ำรางมีมีนม งัวแบบนี้เลี้ยงลูกดีเนี่ยมันลามมันลาม เฮ้ย
หกพันห้า
มอมวนมันมันมันดนมันมันดนซื้อเอาซื้อเอาซื้อ
ของเจ้ากัน
ซื้อซอยน้องเด้อ
หมื่นสิบห้า
ตัวนี้บ่พลาดวะ ซื้อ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 อย่ามาติดดีล่าหลายนะไอ้ลงคลิปมันนี่เดี๋ยวบางทีโทษ
แปดพัน
คุณต่อกันอยู่บน ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ย ตัวนี้เท่าไหร่หมื่นสี่ป่ะ หมื่นสี่แม่นางได้แม่นาง แม่นางอาจจะบ่มี ตัวนี้หกพันห้าก็เอาพี่น้องครับ เอา งัวน้องเขา เห็นบนแล้วมาต่ออยู่
น้องก็บ่จักได้ว่าอาจจะจังหวะน้องก็ให้เนาะน้องก็ให้โลดน้องก็ให้อ้ายเอ้ย เขาเอาผมคันน้องสิว่า
งัวมันก็งัวเลี้ยงก็พอได้ขายอยู่พี่น้องครับตัวนี้เขาหางัวเลี้ยงเขาคอกได้อพี่น้องเด้อ เขาหางัวเลี้ยงเขาคอกแต่ว่าราคางัวมื้อนี้บ่ผ่านเด้อพี่น้องงัวเนื้อก็ก็ อ่อนคือเก่า แต่ว่างัวเลี้ยงพอได้ผ่านพอได้เล่มหาเล่มสิบอยู่ ไป
จังหวะกัน
ตัวนี้ที่ ตัวนี้ที่ ตกลงเท่าไหร่ล่ะราคาเปิดเท่าไหร่ปิดเท่าไหร่
บ่ท่านได้ปิดอยู่ครับก็ให้แปดพัน
จะเช่าเท่าใด
เอาสองพันห้า
หมื่นสองพันห้าหมื่นสองพันห้าลูกแม่เอ้ยลูกผู้ เอาราคานี่แหละพี่น้องครับผม คันผู้ใดมองหาว่ามันแพงกับก็คือแพงนะพี่น้องแต่ว่าคันผู้ใดว่ามันถือก็ถือเด้ เขาให้แปดพัน บาทงัวแปดพันสองโต
มันรอดบ่ได้ค่อยซื้อเทิร์นมาหลายล่ะ
งัวสองโตแปดพันกว่า ตลาดเริ่มตลาดจะเริ่มไหวแล้ววะทีนี้ไป มามามาเอาเหล็กมาไปเร็ว ศูนย์มาศูนย์มาเลยศูนย์
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกสี่แปด
หกสี่แปด
เจ็ดเก้าห้าหกครับ
เจ็ดเก้าห้าหกโทรตามมาพี่น้องตัวนี้หกพันห้า หมื่นสี่แม่ลูกตัวนี้
สิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อยโทรมาเดี๋ยวจะลงให้ตัวนี้ ไปพี่น้องครับ ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะ มันสามโมงเช้าแล้วมันแดดเริ่มเริ่มออกแล้วตัวนี้ตัวนี้พอเอาอยู่พี่น้องตัวนี้สวยเลย ตัวนี้ตี มันยอมลดเลยวะไปแล้วบอกเขาหัวหน้าให้ เท่าไรครับเนี่ย โอ้นี่พี่น้องทางบ้านจะขายแพงไรเนาะซ้ำนี่เด้อพี่น้องโตบักซ้ำสร้างเนี่ยเอา หมื่นก็หมื่นโผล่มาหน่อยหนึงเนี่ยเอา เออแต่มันขาดหยา มามาที่นี่มาเบิ่งงัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อท้ายตลาดเด้อน้องมีจักโตเฮ้ย
สามตัวครับตัวนั้นขายไปแล้วครับไม่รู้
ตัวนั้นเล่เห็นบ่
ครับผมขายไปแล้วครับ
ซาโลเล่ชาโลเล่ตัวขายเท่าไหร่ชาโลเล่ตัวนี้
ขายไปสองหมื่นกว่าบาทครับ
สองหมื่นกว่าเนาะ
ครับ
เอาเหลือสามตัวนี่เนื้อ
เหลือสามตัวเลยครับ มัน
ตัวนี้เท่าไหร่เฮ้ย
ตัวนี้ก็หมื่นสิบห้าร้อยนะครับ มันตีเฉลี่ยรวมๆกันแล้ว มันตกตัวละหมื่นสองพันนะครับ
เมาเมื่อนี้เท่าไหร่วะ
สามหมื่นหกต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ
เมามันสามหมื่นหก
แต่ต่อรองได้ครับต่อรองได้
สามหมื่นหก
ตัวนี้มันเป็นเนื้อนะครับ แต่มันอยากอ่อนแน่
โอ้
ตัวนี้มันก็เนื้อแน่มันแก่
แกหน่อยหนึงเนาะ
ตัวนี้ก็แก่ครับตัวนี้ได้ได้ฟันคู่แล้ว ตัวนี้ได้สองเหลี่ยมตัวนี้ได้สี่เหลี่ยมครับ
เออในห้องในห้าง
ตัวนี้กำลังสิพัดฟันนะครับจะเป็นเนื้อ
เอาเบิ่งพี่น้องเด้อสามหมื่นหกสามโต
ครับ
ตัวละหมื่นสองเฉลี่ยตัวนี้จะแก่เนื้อเนื้อนี่เนื้อนี่เลี้ยงเลี้ยงมึงบุญไฟได้เนาะ
เนื้อครับ พวกกระดูกน้อยแล้วนะครับขาแล้วเป็นเนื้อ
งัวกระดูกหมูเคยงัวกระดูกหมูตัวนี้ที่ตัวนี้มันอ่อนวะเฮ้ย
ตัวนี้มันมันอยากไงกว่าแต่มันอยากอ่อน
อยากอ่อน
มันกับงัวมันเกือบสิสองปีแล้วครับ แต่มันบ่เป็นเขา
โอ
ตัวนี้มันสอ้งปีกว่า
สองปีกว่า
แต่ว่าตัวนี้ได้ฟันสี่เหลี่ยมครับเสียเขาเอิ้นฟันสองคู่นะครับ
ฟันสองคูเอาตัวเนื้อตัวเนื้อสูงเมตรสามสิบทั้งสองโตเลยสามโตสามเมตรสามสิบ
ครับ ตัวนั้นอยากประมาณยี่สิบแปดนะครับ
ยี่แปดต้นนี้ที่มาประท่านเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องนอนอยู่นี่
สองหมื่นกว่า
เดินทางไปสองหมื่นกว่าเล่ยาวตู้รถไฟเลยเนาะ
ขายลูกมันไปหกพันหาขายแมนไปหมื่นกว่าบาท
เออนั่นแหละเอาไปทีมงานไซเบอร์มาลูก
ทีมงานมาหมองมีนะครับใช่เบอร์บ่ครับ
ไซเบอร์มา โทรศัพท์
ศูนย์ศูนย์หกห้า
ครับ
ศูนย์โอ้ยศูนย์เก้าห้าสองหกห้าสามเก้าห้าหนึ่งครับ
ครับโทรมาจากในงัวเนื้อเด้อพี่น้อง
ครับผม ติดต่อได้ครับอยู่บ้านก็มียังก็มีครับสอบถามได้อยากเห็นง้อเนื้อง้อแม่ง้อแม่ลูกก็มีนะครับ
งัวเนื้อ
มาบ่ได้